รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาน ชาน
โอ้
ตี 5แล้ว
ย เดี๋ยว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 
ชานเอ้ย
โอ้ติด พี่ชาญครับ
เอ้ย เอ้ย
โอ้ดึงนิ้วเกือบขาด
อีนี่แน่เลยชาน ชานตี 5แล้วลุก
ครับ
ลุก
พี่อย่าดึงเยอะครับผมไม่ได้ใส่กางเกง
เอ้า ชานฉันนัดพี่ตี 5พี่แต่งตัวเสร็จหมดแล้ว
นี่5แล้วเหรอครับ
ใช่
ทำไมไวจังล่ะ
ก็ฉันนัดพี่ตี 5ก็ต้องตี 5ตรงต่อเวลา
ได้ครับได้ครับ
พี่แต่งตัวเสร็จแล้วเร็ว
เดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อนครับ
หิวแล้วด้วย
พี่ที่หิวเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
หิว เร็วตื่นต้องกินเลย
ได้ครับเดี๋ยวเราผมขอแต่งตัวก่อนแล้วพี่นอนใส่หมวกเหรอครับเนี่ย
เมื่อคืนคุณบอกว่าคุณจะพาผมไปไหนไม่รู้แล้วผมก็แบบกลัวแต่งตัวแล้วตื่นไม่ทันผมมาแต่งตัวรอแล้วปรากฏว่าแต่งตัวเคลิ้มหลับเฉยเลย บ้าบอ
คนบ้าเลยใส่หมวกนอน
แล้วคนบ้านี่แหละครับ
ว่าเราเปิดรายการก่อนได้ไหมครับ
จะนั่นสิ
นั่นสิครับ
อ่ะโอเค
สวัสดีคร
มาสวัสดีคั่ะ
บ นี่คือรายการกินนี่พี่พาไปรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมวิถีชาวบ้านชิมอาหารพื้นถิ่นไม่ว่าจะใกล้จะไกลแค่ไหนเราก็จะพาท่านผู้ชมไปครับพบกับผมชาญชโนไทยครับ
กินนี่พี่พาไป
ผมคือกะปิทีรุ่นสุปางครับ
เจนนิเฟอร์แอนโฟเน่ค่ะ
งั้นพี่จินนี่รอผมแป๊บนึงนะผมขอใส่กางเกงก่อนนะ
เร็วๆนะ
งั้นพี่จินนี่ไปรอข้างนอกเลย
ไม่ใช่ไปด้วยกันเลย
เอ้า
มาเร็วๆนี่ด้วยหิว
ได้
อะไรโอ้ยอย่าดึงส่งเดชพี่ไม่ได้
แล้ว
ดึงส่งเดช
งั้นผมไปก่อนแล้วกัน
ช่วงเปิดลาด
ทางนี้ครับพี่
นะ
ทางนี้ครับ
นี่ ชาญพาพี่มาที่ไหนเนี่ย
นี่เลยพี่
วุ่นวายหมดเลยคนเพียบเลย
นี่คือตลาดปากช่องของแท้เลยครับ
ตลาดปากช่องอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วเห็นพี่บ่นว่าไม่ใช่ตลาดปากช่องนี่แหละครับตลาดปากช่องของแท้เลย
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ครับชาวว่าชาญชัวร์
ไม่ใช่ตลาดปากน้ำโพนะ
ไม่ใช่ครับพี่ตลาดปากช่องของแท้เลยครับ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยเนี่ย
โอเคเอางี้ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องทะเลาะกันเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เอาเข้าเลยเหรอ
หิวแล้ว
ไป
หิว
หิวเหมือนกัน
เอาไป
ไป
ไป
เดินซื้อของกันดีกว่าไป
ชัวร์นะชัวร์นะเนี่ย
ชัวร์ชาวว่าชาญชัวร์พี่มา
เอาไปชัวร์ไป
ไป โอ้
เป็นไงครับพี่จินนี่
นะ
ชอบไหม
ชอบดีเนี่ยกำลังอยากเดี๋ยวก่อนนะ มองหาก่อนมองหาก่อน
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
นี่
โอ
บรรยากาศตลาดเช้าจริงๆก็จะคล้ายกันทุกที่เลยนะ
้
ใช่ครับมันเหมือนกันมาก
คือมีคนมีรถ
มีรถ
มีของมี
มีของแต่มันที่ไม่เหมือนก็คือแบบว่าคนพื้นที่อย่างเงี้ยครับเวลาเขาขายของมันเขาจะมีของที่เป็น signature ของเขาอยู่แล้ว
เช่นโหระพา
ใช่มันมีอยู่แล้วพี่ครับ
ไม่ใช่
ที่เนี่ย ไก่อะสีไม่เหมือน
ไก่ ทำไมสีกันวะ
สีจะแบบเหลืองๆไหม
อ๋ออันนั้นก็น่าจะแล้วแต่เขาทาขมิ้นมาป่ะครับ
อ๋อไก่บ้านไก่บ้าน
ออกไก่บ้านสีเหลือง
ไก่บ้าน
ไก่บ้านจะเป็นสีนี้
ชาน
ไม่จะไรซื้อหมูปิ้งกันซะแล้ว
ชาน
หิว
ขายยังไงคะ
ไม้ละ10 บาทจ้า
ไม้ละ10 บาท
ถามหน่อยนี่เริ่มมาขายตั้งแต่กี่โมงครับ เริ่มมาขายตั้งแต่ตีหนึ่ง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
แม่ค้าใจดีขอบคุณค่ะ
อันนี้คือไก่อะไร
อันนี้ไก่อะไรคะ เอาไก่พันเนื้อ
ไก่พันเนื้อ
ทำไมเป็นสีนี้ครับ
ต้องใช้สีย้อมลูกถ้าไม่งั้นมันจะไม่สวยสีอาหารนะ
อ๋อ
หนูเห็นเหมือนตลาดอื่นที่เป็นขาวๆก็คือเหมือนกัน
ปากช่องเขานิยมกินแบบนี้
สีนี้อ๋อนี่คือไก่ปากช่อง
รสชาติมันจะต่างกันไหมครับกับไก่ที่สิบ
อันนี้มันสดกว่าอันนี้ทำเอง
นี่ขายยังไงครับ
10ค่ะ20
20หนูเอาอันนี้ชุดหนึ่งค่ะข้าวหมากหนูขอไปลองคิดว่าข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวหมากข้าวหมากเอ้ยแจ๋วแจ๋ว
ไปแล้วเราไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
อันนี้ผักอะไรคะ
จมูกปลาไหล
จมูกปลาไหล
ตรง
ผักพื้นบ้านนิดนึง
เป็นผักพื้นบ้านใช่ไหมครับนี่หาได้แบบไหนครับอยู่ใต้ถุนบ้านหรืออยู่ข้างนอก
อยู่ในป่า
อยู่ในป่า
โอ้ในป่า
เหรอฮะจมูกปลาไหลคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เขาเรียกว่าผักพื้นบ้านมากมายก่ายกองต้องตื่นเช้าๆมาตลาดเช้าแบบนี้ได้เห็น นี่ยังไม่ครบเหรอครับนี่ขนาดไม่ครบก็เต็มแผงแล้ว โอ้โหถ้าเติมมาอีกนี่ไม่ล้นออกไปเลย เริ่มมาขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ตี 5ครับ
ตี 5ก็มีลูกค้าแล้วเหรอฮะ
มีแล้วครับ
อ๋อแล้ว
เยอะไหม
มีบางวันที่ตื่นเช้ากว่านี้ไหมฮะ
บางทีก็ตี 3
บางทีก็ตี 3ตี 3ขายตรงไหนหรือขายที่นี่ แล้วคนที่มาซื้อส่วนใหญ่จะเป็นใครครับเช้า
คนในตลาดปากช่อง
อ๋อมีพวก
รอบนอก
อ๋อมีคนรอบนอกก็มาด้วย สวัสดีครับ นี่ผมได้กลิ่นนะเนี่ยเลยตามมาเนี่ยครับผมเดินอยู่ตรงนู้นได้กลิ่นมาโอ้โห
กินกระเทียมนะคะ
อันนี้อะไรคะคุณป้าคะ
อันนั้นปลาส้มปลาตะเพียนค่ะ
ปลาส้มปลาตะเพียนอ๋อที่นี่ขายปลาส้มเป็นหลักถูกไหมครับ
ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรบ้างครับคุณป้า
ไปทอดไปนึ่งได้ค่ะ
ไปทอดก็ได้ไปนึ่งก็ได้
ได้
ส้มแบบไหนขายดีที่สุดครับ
ขายดีทุกตัว
โอ้โห นี่ การันตีความอร่อยไงคุณขายดีทุกตัวขายดีทุกตัว
เรื่องความสะอาด
อ๋อ
คุณป้ามาขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ตี 3แก่ๆค่ะ
เราต้องตี 3แก่ๆด้วยไม่ตี 4ดี
ที่นี่มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะรถเล่
รถเล่
อ๋อที่นี่เป็นรถเล่
เขาจะมีรถเล่มาซื้อแบบรถพุ่มพวงแล้วก็
มารับของเราแล้วก็สะพายขึ้นรถพุ่มพวงแล้วก็มุ่งหน้าไปขายต่อ
คุณป้าขาแล้วที่คุณป้ากำลังตักเป็นชิ้นๆเหมือนหมู
ปลาส้มปลาเอาน้องลองดม
คุณดมไหมครับ เฮ้ยอันนี้หอม เฮ้ยอันนี้หอม
กลิ่นเป็นไงครับ
กลิ่นบางๆจางๆหอม
เราจะเน้นกระเทียม
เน้นกระเทียม
เน้นกระเทียม
อ๋อ
อันนี้พร้อมกินไหมคะ
ใช่ค่ะต้องไปทอดไป
ต้องไปทอดก่อน
เอาไปทอดไปนึ่งก่อน
เข้าใจได้ครับ
และแล้วน้องชาญก็ได้พาพี่กะปิมาเดินตลาดเช้าปากช่องสมใจอยากแล้วนะครับแถมยังแอบมีของติดไม้ติดมือกันไปด้วย บอกใบ้ให้นิดนึงครับว่าเป็นวัตถุดิบที่จะนำไปใช้ปรุงอาหารในช่วงหน้าแต่จะเป็นอาหารเมนูอะไรนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับ
กินนี่พี่พาไป เฮ้ย กินนี่พี่พาไป เฮ้ย
ในช่วงที่แล้วนะครับทั้ง3พิธีกรของเราก็ได้พาไปเดินตลาดเช้าปากช่องซึ่งก็มีของหลากหลายมากมายเลยนะครับมาถึงช่วงนี้ถึงเวลาที่จะไปทำเมนูอาหารกันแล้วครับ ช่วงเปิดลิ้น
คุณชาญ
ครับ
นี่คุณหลอกให้ผมเนี่ยตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปหิ้วไก่กันมากับพี่จินนี่เนี่ย
ที่ตลาดเนี่ยไปเอามาก็ให้เราซื้อไก่ตัวอวบๆแน่นๆ
ใช่แล้วคุณอย่าบอกนะว่าคุณพาผมหิ้วไก่เดินทางมาไกลเพื่อจะมาย่างไก่กลางนาเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ยังไงอ่ะ
เราจะมาทำอาหารพื้นถิ่นของที่นี่ครับ
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือแกงไก่ใส่หยวกกล้วย
แกงไก่ใส่หยวกกล้วย คุณจะทำเองใช่ไหม
บ้าไม่ใช่ผมเลย
อ้าวถ้าคุณไม่ทำเองแล้วใครทำอ่ะ
นี่เลยครับข้างๆผมเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครมายืนตั้งแต่เมื่อไหร่
ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่ทูลครับ
อ๋อสวัสดีครับผู้ใหญ่ทูลครับผู้ใหญ่ทูลจะเป็นคนทำแกงไก่ใส่หยวกกล้วยให้ผมใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
อ้าวแล้วใครทำอะครับ
ครับมีทีมงานทำ
อ๋อเหรอฮะแล้วผู้ใหญ่มาทำไม
ผมจะพาคุณไปตัด
ตัดอะไรครับ
หยวกกล้วย
อ๋อผู้ใหญ่แยกคำซะด้วย
เว้นช่องซะนาน
ให้ผู้ใหญ่ตัดให้ดูใช่ไหมครับ
ไม่ครับผมจะพาไปตัดแต่คุณเป็นคนตัด
ว่าหยวกกล้วยที่ว่าอย่าบอกนะว่าย้อนไปตัดในตลาดนะครับ
ครับอยู่อาจจะอ้อมไปหน่อยครับ
อ้อมด้วยนะ
อ้อมตัดตลาดนั่นเหรอฮะ
ครับอ้อมไปหลังบ้าน
อ๋อ หยวกกล้วยอยู่หลังบ้านเหมือนพูดสกไกลเชียว
จริงๆเชียวเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นกลับไปที่เดิมถ้าอย่างนั้นพาพวกเรา3คนไปตัดหยวกกล้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไป
ทางไหนครับ
ทางนี้ครับผม
โอเคค่ะไปเลยค่ะ อีกไกลไหมคะ
ก็อีกประมาณ3 กิโล
3 กิโลตายแล้ว3 กิโลเจออยู่
ผมขอลาไปนอนก่อนได้ไหมอีก3 กิโล
กล้วย
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธี
อ้าวเจอแล้วเหรอครับ
อ้าว
แหมผู้ใหญ่เองก็รับมุกกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะครับ นี่ก็ให้น้องชาญเข้าไปตัดกล้วย แต่ดูท่าทางจะไม่ไหวผู้ใหญ่ต้องลงมือทำเองจนได้ครับ เพราะว่าถ้าให้น้องชาญทำคงไม่เสร็จแน่ๆครับวันนี้ และเมื่อได้หยวกกล้วยแล้วนะครับ ก็ต้องนำมาปลอกแล้วก็ต้องนำมาหั่นเป็นแว่นๆ แถมต้องลอกเส้นใยออกด้วยไม่งั้นมันจะเหนียวติดปากครับ และพอลอกเสร็จแล้วก็ต้องเอานำมาแช่ในน้ำเกลือ จากนั้นก็นำไปลวกในน้ำร้อนครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หยวกกล้วยดำนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามายืนกันหน้าปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่ใกล้ๆเตาที่มันร้อนขนาดนี้ ไม่ใช่อะไร เพราะว่าเรามีสาวน้อยคนหนึ่งที่จะมาปรุงแกงหยวกกล้วยให้เรากินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อพี่รุ่งค่ะ
ชื่อพี่รุ่งนี่เขาบอกว่าพี่รุ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของการแกงไก่ใส่หยวกกล้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่ธรรมดาซะที่ไหนพอได้หยวกกล้วยขาวอวบแบบนี้แล้วต้องทำอะไรต่อครับ
นี่เราก็ตั้งกะทินะคะใส่หัวกะทิก่อน
เอาหัวกะทิ
พริกแกง
พริกแกงอันนี้พริกแกงคุณผู้ชมมันมีด้วยนะครับดูนะครับดูคุณผู้ชมนี่
แค่พริกแกงสุกเราก็ใส่ไก่ค่ะ
พริกแกงสุกเราใส่ไก่
ใส่หมดเลยค่ะ
ใส่ใจได้ไหมครับ
ได้ค่ะใส่ลงไปเลย
กลิ่นมาแล้วกลิ่นนำมาก่อนเพื่อนเลยเห็นไหมครับกลิ่นเครื่องแกงกับกะทิมาก่อนแล้ว
ไก่เริ่มจะสุกเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะใส่เกลือกับน้ำตาลทราย
เอาเกลือ
ใส่ประมาณ2 ช้อน น้ำตาลกับเกลือใส่เท่ากันนะคะ
น้ำตาลกับเกลือใส่เท่ากัน
ไก่เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่หางกะทิลง
เอาหางกะทิมาหางกะทิ
แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ
อ้าวแกงเริ่มเดือดแล้วผมเห็นควันแล้วนะครับ
เปิดดูหน่อยครับ
โอ้โห
ก็ใส่หยวกต่อเลยค่ะ
ใส่หยวก
ใส่พริกค่ะ
ใส่พริก
พริกค่ะเดี๋ยวจะได้สุก ใส่หัวกะทิอีกนิดนึง
ใส่หัวกะทิอีกนิดนึงเติมเข้าไป
ปิดรอเดือดแล้วก็จะได้ทานแล้วค่ะ
ครับ
หอมมาก
นี่ครับ
สวบโอ้โห
ไม่เหลือเกิน
นี่ถือว่าเดือดแล้วใช่ไหมครับ
คนก่อนให้เข้าเครื่องก่อน
ให้เข้าเครื่องให้เข้าเครื่อง
ได้แล้วแล้วก็ใส่ผักนะคะ
ใส่ผักสุดท้ายโรยหน้านะครับ
ด้วยผักโหระพา
โหระพาโรยหน้า
ก็ปิดแก๊สได้เลย
ปิดแก๊สได้เลยปิดแก๊สคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือแกงไก่ใส่หยวกกล้วยฝีมือพี่รุ่งที่ทำให้เรากินครับแหม่แจ๋ว
น่ากินจริงๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับมือวางอันดับหนึ่งอีกคนนึงนะครับแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ตู่ค่ะ
ทำตำแหน่งอะไรครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
โอ้ยนี่คุณเอาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมายืนกับเราแบบนี้เลยเหรอ
วันนี้ทำอะไรครับ
ตำส้มตำค่ะตำโคราชค่ะ
ตำโคราช
เห็นเขาบอกว่าถ้ามาโคราชแล้วถ้าไม่ได้กินส้มตำอันนี้ก็คือมาไม่ถึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมาโคราชต้องมาทานส้มตำโคราชค่ะ
พี่จินนี่จะช่วยใช่ไหม
พี่จินนี่เป็นคนช่วยนะ
เราเรื่องกินเรื่องของเรา
โอเคได้
เริ่มจากใส่อะไรก่อนครับ
ใส่พริกค่ะใส่พริกแห้งและพริกสดผสมกันนะคะ
พริกแห้งพริกสดผสมกันนะ
ก็กระเทียมค่ะ กระเทียมเพิ่มความหอมค่ะและเป็นสมุนไพรนะคะ
นี่ก็ตามไปก่อนใช่ไหมครับ
ตามเลยค่ะ จากตำเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะค่ะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
น้ำตาลปี๊บอ๋อต้องเป็นน้ำตาลปี๊บ
ค่ะใช่ค่ะ
ใส่อะไรครับนั่น
ผงนัวค่ะ
ผงนัวผงนัวใส่ผงนัว
ไม่ได้ค่ะ
ต่อไปใส่
ก็น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ปลาร้าต้มสุกนะคะ
น้ำปลาร้าต้มสุกเอามา
ต้มสุก
ไปมะเขือเทศ
ดูวิธีตัดนี่
ก็มะนาวนะคะ
มะนาวดูมะนาว
ก็ปูดองค่ะ
เอ้าใส่ปูดองนะ
ปูดอง
อันนั้นอะไรครับ
กุ้งค่ะกุ้งแห้ง
ใส่กุ้งแห้ง
ถั่ว
ต่อมาด้วย
ถั่วลิสงค่ะ
ถั่วลิสง
เอาไปคั่วก่อนใช่ไหมครับ
โอเคแล้วก็ยอค่ะ
หมูยออ๋อ
เส้นมะละกอนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ใส่ไม่ได้เลย
เส้นมะละกอเราเน้นที่สับเองค่ะ
สับเองไม่ใช่
สับเอง
ไม่ใช่เครื่องมือรูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเทเลยค่ะ
ครับแล้วก็คลุกๆอุ้ย
ได้แล้ว
แล้วก็ใส่จานใช่ไหมครับ
แล้วก็ใส่จานค่ะ
ใส่จาน
หอมปลาร้า
นี่ครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตายแล้วนี่ดูนะครับ
ส้มตำโคราชนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราก็จะพลาดไม่ได้ที่จะต้องชิมครับ
ใช่
ผมขออนุญาตชิมคนแรกเลยนะ
ได้เลย
แกงหยวกแกงหยวกนี่เดี๋ยวขอตักหยวกกล้วยก่อน โอ้ย
โอ้
นี่เอ้ยดูนะครับ โอ้โห
อร่อยไหม
คือพอเราได้เคี้ยวหยวกกล้วยเข้าไปเนี่ยเขาจะมีความเป็นผักผสมกับความกรอบผสมกับมีเส้นใยบางๆผสมกับกะทิเอ้ยผสมอะไร
ผสมเยอะจังเลย
อร่อยอะ
มันไง
อร่อยใช้ได้เลยครับ กรอบมากเหมือนเคี้ยวไก่ไปด้วยแล้วมันมีเสียงกรอบๆ
ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนเรากินไก่ทอดเลยอ่ะลองส้มตำดูครับ
ดูสิ โคราชโคราช
เอาแล้ว แม่คุณผู้ชมอย่าว่ากันนั้นกันนี้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าพวกผม3คนขอไป กินข้าวกันนะครับจนไม่ไหวแล้ว
น้ำลาย
กินนี่พี่พาไป เฮ้ย กินนี่พี่พาไป เฮ้ย
ช่วงเปิดโลก
คุณชาญ คุณชาญ
อะไรนะ
คุณไปเอารถไถเข้ามา
ไม่ได้เย็นอะไร
ไม่คุณดับเครื่องก่อน
อะไรนะ
ดับเครื่องดับเครื่อง
ดับไม่เป็น
เอ้าคุณดับไม่เป็นแล้วใครดับเป็นเล่า
ผู้ใหญ่ครับดับเครื่องยังไงครับ
เอ้า
โอเค
ผู้ใหญ่ครับโอ้ตายแล้ว
ครับ
ครับ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ตรงไหนครับโอ้ยโอ้คอจะแตก ผู้ใหญ่ดับเป็นก็ไม่มาช่วย นี่คุณแล้วคุณไปเอาผู้ใหญ่มาทั้งครอบครัวนี่คืออะไร
เดี๋ยวเราจะไปชมสวนบ้านไร่ของลุงทูเรนครับ
ยกกันมาทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ใช่ครับผม
เขายอมหรือเปล่าคุณเนี่ยคุณดูนั่งโอ้โห
เขาไว้ใจผมขนาดไหนดูผมขับเพิ่งขับไป 2-3 นาทีที่แล้ว
เอาแต่เลยละ คุณจะพาผู้ใหญ่แล้วก็พวกเราขับไปตรงนู้น
ใช่ครับ
เป็นทุ่งอะไรครับนั่นน่ะ
เป็นทุ่งดอกไม้ครับ
อ๋อดอกอะไรครับนั่นน่ะ
ดอกดาวเรืองครับ
อ๋อยารู้ทุกอย่างเลยเนี่ยคุณงั้นแสดงว่าเดี๋ยวพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะไปลุยดอกดาวเรืองกัน
ใช่ครับ
โดยมีผู้ใหญ่และครอบครัวนั่งกันอยู่อย่างนี้
และพวกคุณด้วยครับ
เดี๋ยว
ผมนั่งไปด้วย
นั่งไปด้วย
อะไรครับอะไรครับก็ไปด้วยกันไปด้วยกันพี่จินนี่ขึ้นก่อนเลยพี่จินนี่ขึ้นก่อนเลย
เดี๋ยวก่อน
ทำไมครับ
เราขึ้นก่อนเลยเหรอ
ขึ้นก่อนเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปพร้อมกันครับโอ้ผมว่าวุ่นวายกันแล้วตรงนี้เอาผมขึ้นตรงไหน
ขึ้นตรงนี้ได้
เอาขึ้นตรงนี้ผมไปด้วย ไป ล่วงตายไหมเนี่ย เอาไป
นั่งนี่นะ
ไป
คัด
ไอ้เชิญ ไอ้เชิญ ไอ้เชิญ
ถังขยะถังขยะ
ไอ้เชิญ ไอ้ชาน
Take two.
ออกแล้ว โอ้ยเยี่ยมนะคุณผู้ชม
โอ้
บ้าบอ
อันนู้นใช่ไหมคะที่จะไป
แน่ใจไหมเนี่ยคุณชาน เนี่ยคุณดูข้างหลังก่อนเนี่ยเขาโอเคไหมเนี่ย
โอเคโอเค
ข้างหลังโอเคใช่ไหมครับผมไม่โอเค
ถูกใจถูกใจ
อ๋อนู่น ใช่ทุ่งอะไรนะ ทุ่งดอกดาวเรือง อะไรอ่ะ
และก่อนที่เราจะไปชมทุ่งดอกดาวเรืองนะครับเรามีเรื่องราวดีๆจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช.มาฝากกันครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักค่ะ
คิวแคนทีนคืออะไรครับ
ถ้าน้องๆไม่รู้แบบนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพี่กะปิแล้วล่ะครับที่ต้องไปหาคำตอบมาให้น้องๆนะครับ
สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณปีครับ
ผมมีคำถามครับผมอยากรู้ว่า Q Canteen นี่คืออะไรและมีที่มาอย่างไรบ้างครับ
ครับโครงการโรงเรียนอาหารปลอดภัยหรือ Q Canteen นะครับก็เป็นโครงการความร่วมมือครับระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับกระทรวงศึกษาธิการเรื่องที่เราจะเชิญชวนโรงเรียนเอกชนครับให้เข้าร่วมโครงการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนครับด้วยการจัดตั้งโรงอาหารปลอดภัยขึ้นในโรงเรียนนะครับหรือที่เราเรียกว่า Q Canteen เรา ต้องการจะส่งเสริมให้เกษตรกรที่ผลิตนะครับเพาะปลูกนะครับหรือว่าเพาะเลี้ยงเนี่ยสินค้าเกษตรที่เป็นสินค้าเกษตรคุณภาพเนี่ยมีตลาดนะครับดังนั้นเราก็เชิญให้โรงเรียนนะครับเข้าร่วมโครงการ Q Canteen เพื่อจะพัฒนาโรงอาหารเนี่ยเป็นตลาดสำหรับสินค้าเกษตรเหล่านั้นนะครับทำให้โรงเรียนเนี่ยมีวัตถุดิบเกษตรนะครับที่ปลอดภัยข้าวไข่ไก่หมูปลาผัก นะครับสารพัดละครับสินค้าเกษตรเนี่ยให้ป้อนเข้าสู่โรงอาหารแล้วก็ให้แม่ครัวเนี่ยทำอาหารประกอบให้กับนักเรียนรับประทานเป็นอาหารกลางวันหรือว่าอาหารประจำมื้อของโรงเรียนนั้นๆต่อๆไปนะครับขณะเดียวกันโรงเรียนเองก็ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากผู้ปกครองนะครับว่าส่งบุตรหลานมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนนี้เนี่ย จะได้รับความมั่นใจนะครับว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ ดูแลใส่ใจสุขภาพอนามัยเด็กเนี่ยถ้าทานอาหารดีๆโตขึ้นมาก็เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงคุณพ่อคุณแม่ก็จะลดภาระเรื่องสุขภาพลูกไปได้เยอะเลยทีเดียวครับ หลังจากที่มีการจัดตั้งโรงอาหารปลอดภัยหรือว่าโรงเรียนอาหารปลอดภัย Q Canteen ขึ้นแล้วเนี่ยโรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยครับก็จะมีการแจ้งออเดอร์นะครับผ่านผู้รวบรวมออเดอร์นะครับ ออเดอร์เหล่านั้นนะครับก็จะถูกส่งไปตามช่องทางการตลาดปกตินะครับในที่สุดรับรองครับว่าช่วยเหลือนะครับให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำอาหารปลอดภัยเนี่ยได้แน่นอนเลย
ได้ยินว่าในโรงเรียนนี้มีการนำ Q Canteen เข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ คือเราเล็งเห็นว่า Q Canteen เนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกับนโยบายของโรงเรียนที่เราไม่ได้คำนึงถึงแค่ผลลัพธ์ทางวิชาการนะคะ พอเราเห็นว่าโครงการเนี่ยเข้ามาสื่อสารกับโรงเรียนเนี่ยแล้วก็มานำเสนอว่า concept ของโครงการ Q Canteen เนี่ยคือเราสามารถตรวจสอบ trace ที่มาของแหล่งอาหารได้ แล้วก็มีมาตรฐานในการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนมาคุยกันในวงผู้บริหารนะคะว่า มันตอบโจทย์ พอตอบโจทย์แล้วเราก็เลยนำเข้ามาแล้วก็มาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเห็นประโยชน์อย่างชัดเจนแหละว่าถ้านำเข้ามาแล้วจะมีประโยชน์อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพอได้นำเข้ามาแล้วเนี่ย เห็นผลยังไงบ้างครับ
เท่าที่เห็นผลนะคะคือผู้ปกครองเนี่ยค่ะ พอเขาได้รับการสื่อสารว่าโรงเรียนมีการจัดทำ Q Canteen ขึ้นมาเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าอาหารเนี่ยที่นำมาปรุงให้ในโรงอาหารให้กับลูกๆของเขาเนี่ย มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน แล้วก็ มีความสดใหม่ตลอดค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้ปกครอง
อ๋อเกือบลืมบอกไปนะครับ ก่อนที่จะไปที่ทุ่งดอกดาวเรืองที่แห่งนี้นะครับ ยังมีพิพิธภัณฑ์ชาวบ้าน ของเก่าเล่าอดีต ซึ่งเก็บรักษาข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อนเอาไว้ บางชิ้นก็ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนู่นแล้วครับ หากใครที่สนใจก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่กะปิพี่จินนี่ครับ
ร้อนสิครับ
นั่นน่ะสิผมก็ว่า
อยู่ๆคุณถามผมผมก็ตอบร้อนสิครับ
ร้อนเหมือนกันครับ
แต่ว่าดีร้อนแล้วมีความสุขร้อนแล้วชิลนี่ชื่นใจ
อาหารอร่อยไหมครับ
อาหารอร่อยอยู่แล้วครับ
แน่นอนอร่อยไหมครับ
อิ่มท้อง ถูกใจจินนี่
เราขาดไม่ได้เลยครับเราต้องขอบคุณผู้ใหญ่และก็ทุกๆคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้พวกเราทั้งหมดนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 7:30 ถึง 8 โมงนะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ฝากติดตามรายการด้วยนะคะ
แล้วผมไปขับรถต่อดีกว่า
ได้เอาผมนั่งตรงนี้แล้วกันถ้ามันจะขับ โอ้ย เหมือนเดิมเลย ที่เหลือเดินกันเองนะ บ๊ายบายมีร้อนเปรี้ยงเลย ถ่ายเร็วได้ไหมเนี่ย
กินนี่พี่พาไป เฮ้ย